ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจำวันเรื่องราวาที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่16กันยาในหัวข้อเรื่องที่มีซอวา จากความลุ่มเหลวสู่คำพยานและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเราจะมาเรียนหู้และสามาคัคคีทำห่วมกันในมือนี่ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมมาละโกบทที่หข้อที่หนึถึงข้อที่สาวพระธรรมมาละโกบทที่หข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาวก็ได้ปรากฏเหลืองรหลาและเนื้อในดังต่อเป็น,นี้ มาพระเยซูเจ้ากับสาวกของพระองค์ได้มาฮอดอีกฟังด้านหนึ่งของทะเลสาบคาริเล่ใกล้เมืองเคราซาพอพระเยซูเจ้าออกจากเฮือไปก็มีสายผู้หนึ่งมีผีห้สิงอยู่ได้ออกจากปาซามาพบพระองค์สายผู้นี้เคยอาศัยอยู่ตามปาซาบม่มีผู้ใดสาม,มารถมัดหรือแมนแต่ลามโซมันไว้ได้ เขาเคยลามโซ่ใส่ตีนผูกมัดไว้หลายเทธอแล้วแต่มันก็ฮักโซ่ให้ขาดและฮักให้มุนไปได้ทุกเทือมันแข็งแห้งหลายจนบ่มีผู้ใดป่าบมันได้มันท่องเที่ยวไปมาอยู่ตามปาซ่าและตามเนินภูทั้งเวน้นทั้งคืนโดยแพทย์เสียงห้องและเอาหินป่าดต,ตามเนื้อตัวของตนเอง มันเหลียวเห็นพระเยซูเจ้าแต่ไกลๆมันได้แลนนมหาพระเยซูเจ้าและขาบลงต่อหน้าพระองค์และห้องด้วยเสียงดังว่าเยซูบุตรพระเจ้าผู้สูงสุดเอ้ยท่านมหยุงเกี่ยวอยังกับขาน้อยขาน้อยขอห้องทานสัญญาในพระนามพระเจ้าว่าจะบดทรมานขาน้อยมันเว่าเซนนี่ก็พอพระเยซูเจ้าได้บอกมันว่า ทีสั่วให้จงออกมาจากคนนี่แม่พระเยซูเจ้าได้ถามมันว่ามึงซื้อหยังมันตอบว่าซื้อของเพราะพวกขน้อยมีอยู่ด้วยกันหลายโตมันขอห้องนำพระเยซูเจ้าบอให้ขับไล่พวกมันออกไปจากเขตแดนนี้อยู่ใกล้ภูนั้นมีหมูฝูงใหญ่ที่กําลังซอกหากินอยู่ตามเนินภู ดังนั้นผีสัวห้ที่สิงอยู่นั่นจึงของห้องนำพระเยซูเจ้าวาให้พวกข้าน้อยเข้าไปสิงอยู่ในฝูงหมูซาพระองค์อนุญ,ญาตแห่งพวกมันแล้วพวกผีให้จึงออกจากสายคนนั่นและเข้าไปในฝูงหมูหมูทั้งหมดประมาณสองพันตัวก็เฝ้าแล่นลงตะลิงซันและตกลงทะเลสาบจมน้าตายหมดส่วนพวกเลี้ยงหมูต่างก็แล่นหนี และไปบอกเรื่องที่เกิดขึ้นนั่นตามในเมืองและตามนอกเมืองดังนั้นประสาจนจึงออกมาเบิงเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นพวกเขามาหาพระเยซูเจ้าและเห็นทรายที่มีผีมารให้เป็นกองทัพเคยสิงอยู่เห็นแล้วนุงเคืองและนางเฮียมห้อยโดยมีสติอารมณ์เป็นปกติดีและประชาชนเหล่านั้นต่างก่อสะท้านย่านกัวหลายแล้วพวกที่ได้เห็นเหตุการณ์ ก็เล่าถึงสิ่งที่ได้เกิดขึ้นกับคนผีมันห้สิงและกับฝูงหมูนั่นสู่ประสาสนฟังฉะนั้นพวกเขาจึงขอห้องพระเยซูเจ้าให้หนีไปจากเขตแดนของพวกเขาเมื่อพระเยซูเจ้ากำลังลงเหือสายผู้ที่ผีมันห้เคยสิงนั่นก็อ้อนวอนขออยู่กับพระองค์แต่พระเยซูเจ้า่ให้ลาวไปนำโดยก้าวแกลลาว,ว่าจงกลับเมือบ้าน หาญาติพี่น้องของเจ้าและบอกพวกเขาถึงเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้กระทำสำหรับเจ้าและพระเมตตาที่มีต่อเจ้าฉะนั่นสายผูน้นี้จึงลาพระเยซูเจ้าไปและตั้งต้นประกาศเรื่องที่พระเยซูเจ้าได้เหตุแก่ตนในแขวงเดกาลิปแล้วคนทั้งหลายที่ได้ยินเรื่องนี้ต่างก็เงิดประหลาดใจ ท่านผู้ฟังที่ขลบดาวินเป็นตำนานของนักเบสบอลผู้เกือบทำลายชีวิตของตนเองเพราะยาเสพติดแต่พระเยซูเจ้าทรงปลดปล่อยเรวให้เป็นอิสระและมีชีวิตที่ขาวสะอาดทุกมื่อนี้เราสวยค้นที่ติดยาและนำคนเหล่านั้นมาถึงงวามเสือ่อเมื่อหวนกลับไปแล้วยืนยันว่าพระเจ้าทรงเปลี่ยนความล่มเหลวของเราให้เป็นคำพยาน ท่านผู้ฟังที่ขลบบมีสิ่งใดย่กาเกินไปสําหรับพระเจ้าเมื่อพระเยซูเจ้าสเสด็จขึ้นฟังใกล้กับบอนที่ฝั่งศพหลังจากค,คําคืนที่ลมพยูพัดแหงในทะเลสาบคาลิเล่กับพวกสาวกท้ายที่มีผีสิงแลนมหาพระองค์พระเยซูลกาวกับผีที่สิงอยู่นั่นและขับไล่พวกมันไปและปลดปล่อยล้าให้เป็นอิสระ เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จไปสายคนนั่นขอติดตามไปน้ำพระองค์แต่พระเยซูบออนุญาตเพราะพระองค์มีเวียกงานให้เราเหตุคือจงกลับเมื่อบ้านหาญาติพี่น้องของเจ้าบอกพวกเขาถึงเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้ากระทําสำหรับเจ้าและพระเมตตาที่มีต่อเจ้าเขาบ่ได้เห็นสายนั่นอีกเลยแต่พระกัมภีร เผยให้เฮาเห็นสิ่งที่น่าประหลาดใจปัสะะสนบอนนั่นอ้อนวอนให้พลงให้หนีไปจากเมืองแต่เมื่อทรงกลับไปบอนนั่นอีกครัง้งผู้คนจำนวนหลวงหลายมารวมตัวกันเป็นไปได้โบวาผู้คนที่มานั่นเป็นผลมาจากการที่พระเยซูเจ้าสงสัยคนนั่นกลับไปบ้านเป็นไปได้โบที่ซซึ่งเคยถือความมืดครอบงำ ได้กลายเป็นมิสซันนารีคนทําอิฐท,ที่ประกาศถึงฤทธิดเดชแห่งการช่วยกู้ของพระเยซูเจ้าอย่างเกิดผลท่านผู้ฟังที่เคารพพวกเขาบ่มีวันหู้แต่ที่แน่นอนคือเมื่อพระเจ้าทรงปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระเพื่อหับไสพระองค์พระองค์ทรงส,งสามารถเปลี่ยนความล่มเหลวในอดีตให้กลายเป็นคำพยานแห่งความหวังและความหักได้ ผู้ฟังที่ขลบกเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกทานคิดและใครควรเบิงน้ำกันว่าพระเยซูได้สงปลดปล่อยเจ้าจากสิ่งใดเจ้าจะเล่าให้ผู้อื่นฟังถึงสิ่งที่พระองค์ทรงกระทําเพื่อเจ้าอย่างใด แล้วก็มาถึง่วงสุดท้ายของมานาประจําวันซึ่งเป็น่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานข้าแดองค์พระผู้ซวยใหพ้นขอสรรเสริญฤทธเดชอันอัศจรรย์ของพระองค์บ่ม,มีความ,มืดดที่จะต่อต้านพระองค์ได้ขอทรงสวยใหมือนี้ข้าพระหลคงอย่างในค้ามสว่างของพระองค์ข้าพระอลคงจึงอธิษฐานโดยค้ามเสื่อในน้มสือพระเยซสุริต์เจ้าอาเมน thank you